สบายดีสบายดีทุกคนเอ้ยมาพ้อกับสาวแพรคนเก่าคนเดิมเนาะทุกคนเนาะสบายดีเด้อทักทายสบายดี FC ทุกๆคนที่เขามารับชมรับฟังช่อง YouTube น้องแพรวาคนโก้เด้อจ้าเด้อนี่สาวแพรกับสีมาขอรีวิว เรื่องแบบว่าที่สาวแพรไป พาน้องไปกินเลี้ยงงานวันเกิดของน้องมิ้นคนในแบบ เด็กหน่อยในหมู่บ้านเดียวกันเนาะทุกคนเนาะ Happy birthday to you
ทำ YouTube ได้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะลุงวัดขออนุญาตนะ
เอาอีกทีนึง Happy birthday
Happy birthday to you ขอโทษนะคะ Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย้
Happy birthday to you เย่เย่ Happy birthday yo yo Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ้า Happy birthday to you
Happy birthday to you
เล่นจน5 โมงเย็นเลยไม่เล่นเลยไม่
Happy birthday to you
กินแล้ว Birthday to you
Happy birthday Happy birthday to
Happy
birthday to you
เอาเป่าหน่อยมิ้นเป่าเลยเป่าเลยค่ะเป่าเป่าแล้วเป่าแล้วเป่าเอาเกียร์ช่วยเย้
โทษนะคะ เย้
เย
สุขสันต์วันเกิดน้อ้งมิ้นนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะเอาและเอาเล็กอาจจะการที่
โห กางเกงสีเขียวเลยวันนี้
ยิ้มสิคะ
ยิ้มสิคะยิ้มสวยๆหน่อยค่ะ
จะได้มีเพื่อนเล่น
เย
มาเดี๋ยวกินมานี่
้
ก่อนเราไปกินไก่อันนี้ไว้ทีหลัง
โอ
ไปเลือ้กก่อนนะ
ลุงวัดจัดเต็มเลย นี่นะคะสุขสันต์วันเกิดน้องมิ้น นี่สวยจังเลยเจ้าหญิงน้อย โอ้ทุกคนพูนะพูนะพูนะ โอ้โหลุงวัดเอาไอติมแล้ว
นี่บอกว่าซื้อก่อนแล้วไปเก็บห้ามกินตอนนี้
ใช่ไหมคะ
ให้กินไก่ก่อน
ให้กินไก่ก่อน
องุ่นใครคะองุ่น13 บาท
เอา
นี่ขอบคุณหรือยังครับเจ้าภาพอเมอร์ เด็กๆนี่นะคะวันเกิด น้องมิ้นในหมู่บ้าน
ไหนลูกสตรอเบอรี่
โอเคเอาไปแช่ไว้ก่อนนะไปแช่ไว้ก่อน ไม่เป็นไรค่ะลุงวัดให้เด็กๆเขาเถอะขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรหนูไม่เอาขอบคุณมากค่ะไป
มาเก็บมา
อ่ะไม่เอาอามือต้องให้ลุงวัดไปแช่ไว้ก่อนลูก
นะโทษนะ
เดี๋ยวค่อยกิน นี่
เล็กใหญ่เล็ก
โอ้ยสวยมากเลยดอกไม้ นี่นะคะทุกคนสะแพรใส่เบิง ลุงวัดบอกว่าสะแพรไทยลง YouTube ได้เลยนี่สะแพรก็ไทยลง YouTube ได้เลยนะ ดอกไม้งามขนาด มาเป่า เค้กวันเกิดของน้องมิ้นเนาะ
นี่เกียร์ ภู
ขอบคุณเจ้าภาพหรือยังโอ้โหนี่นะคะ นี่นะคะเจ้าภาพก็เลี้ยง KFC เยอะเลยนะคะเต็มใหญ่เลยนี่ เลี้ยง KFC เด็กๆ เจ้าของงานวันเกิดนะคะ
นี่ช้อนลูก นี่นี่นี่
เดินไปเอาเองเลยครับเฮียก้าเราไปบริการตัวเองเลยลูก
เนี่ยอ้ำแกะถุง
นี่นะคะมีวันเกิดน้องมิ้น แล้วก็มีน้องเจเจีย
นี่นักเก็ตอีกลูก
เอามีเฟรนช์ฟรายอ่ะ
น้องใบพลู
อันมีชีสกับไม่มีชีส
น้องอ้ำ
เอาชีสอันไหนชีสอันไหนเพิ่ม
อ่ะ
อ่ะมาค่ะ
มีนเอาลูกนักเก็ต
ลงมาค่ะ
อ่ะ
นี่นะคะ ขอโทษนะครับ ขอวางหน่อยนะครับ โอเค โอ้เป็นฟราย
แท้ทานแท้เยอะเลยทานทำ
ได้เลยค่ะลุงวัดให้เด็กๆก่อน เดี๋ยวหนูค่อยทีหลัง
ยูทูบก็จะยูทูบขาย
อ่ะมา
<laughs> นี่นะคะ ร้อนมากเลย ขออนุญาตถอดแมสเจียอร่อยไหมครับ
เอาไหมลูก
อร่อยไหมคะเด็กๆ
อ่ะ
เอาโหกินกันอร่อยอร่อยไม่มีเสียงพูดเลย
มานี่ลูก
มันจะระวังเป็นผมหกนะ
อ้ำกินเลยเด็กๆไหนลูก
อันนี้ เหรอคะ
กินเสียไม่ได้ มิ้นกินได้ไหม
นี่กินได้ไหมลูก เอาซอสอ่ะซอสอ่ะ
โดนบัง
เอาซอสเดี๋ยวซอสอะไรลูกอันนี้ซอสอะไรคะ
นี่นะคะ
ฟังนะ
ไก่ KFC เจ้าภาพเลี้ยงงานวันเกิดไก่ KFC นะคะ นี่นะคะค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เลี้ยงอิ่มเลย นี่นะคะ เลี้ยงทั้งเด็กๆ เลี้ยงทั้งผู้ใหญ่ เลี้ยงทุกคน โอ้เจ้ามือไปนั่งตรงนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะ
นี่ลูกถ้าอยู่บ้านใกล้บ้านแรมด้วยนะเนี่ยแรมอยู่ใกล้บ้านแรม
นี่ค่ะ
กินไหมลูกเอาไหม
เปิดบ้านหลังนั้นไฟไหม้
โอ้ลุงวัดใหญ่มากเลย นี่นะคะ ทุกคน
ขอปิดโทษที
เอาเลยค่ะลุงวัดเอาเลยค่ะ
หนึ่งปีกแล้ว
นี่ ใหญ่มากแล้วก็เยอะมากเลย
เนี่ยเอาใหม่ดิลูกหมดแล้วเอาใหม่เนี่ยเอาใหม่
กินให้หมดเลยวันนี้เขาชอบแคะละเอียดอ่อน โอ้โหเฮียก้าอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยเหรอครับ ต้องขอบคุณใครคะเนี่ย
อะไรนะ
ขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็นู่นวันเกิดน้องน้องอะไรคะ น้องมีนใช่แล้ววันเกิดเฮียก้าวันไหนครับ
วันที่23ครับ
ครับวันที่23นะคะ เราก็จะ มีเหมือนกันนี่นะคะ
อันนี้เก้าเก้า
นี่แก้วมิ้นแก้วมิ้น
นี่ทุกคนนะคะ
มิ้น
นี่
อ้าว
มิ้นตัวไหน
นี่นะคะ นี
นี่ตัว่ไหนลูก ขอบคุณค่ะด้วยนะ
โอ้
ขอบคุณค่ะด้วยนะลูก
นี่จ้า
โอเคเก่งมากค่ะไม่ต้องร้องแล้วนะคะ
เก่งแล้ว เดี๋ยว
ถ้าถึงวันเกิดแล้ว FC พี่เบย์อาจจะส่งคำว่า Happy Birthday to you มาให้นะ
ใช่ เย้
วันที่23เดือนนี้นะครับ
ครับ ขอกิน KFC ก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลุงวัดนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ